รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอกเอกชัยวริชราพรครับ
เดียลิลลี่แมกกลาดค่ะ
ฟีฟ่ากฤษกมลวุฒิธรรมค่ะ
เราทั้งสามคนนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าเขย่าจอ
เขย่าจอ
วันนี้เป็นเทปแรกนะครับของรายการเราหลาย ๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรายการของเราเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะใกล้ตัวหรือว่าจะไกลตัวคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เกิดขึ้นจากทั่วทุกมุมโลก เราทั้ง สาม คนครับผมเราจะไปสรรหามาเล่าให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้ฟังกัน
อืม
ในแบบเบาสมองสอดแทรกด้วยสาระปนด้วยความบันเทิง มีความสุขผ่อนคลา
อืม อือหืออะไรจะสบายขนาด
ย
โอ้ยไปนอนไปนอนอยู่บ้านดีกว่าค่ะ
นั้นคะ
ไป
เอาเหรอ
ไปนะ
นอนอยู่บ้านดูเราไง
เออถูกต้องเพราะถ้าสบาย
เออ
เออ
ขนาดนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมกินหนมตีพุงตากแอร์นะคะ
<laughs> ครับ
เปิดทีวีปั๊บดูเรื่องราวดีๆจากพวกเราดีกว่าค่ะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยนะคะ มีอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมไม่รู้เราก็จะมาบอกให้รู้เพราะเราเนี่ยรู้ทุกเรื่อง
อืม
ถึงเราไม่รู้ทีมงานเราก็รู้ค่ะ
เอ
ใช่แล้ว
ถู <laughs> กต้องแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ
อ
นอกจากเรามีสาระแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีความบันเทิงด้วย
ครับ อ๋อ
บันเทิงในระดับที่เรียกได้ว่าสูงสุดจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เชื่อ ดูตัวอย่างจากฟีฟ่าได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการของเรา
เหรอ ทำไมครับ
รวบรวมทั้งความบันเทิงวาไรตี้
โอ้ อย่างน้อยไป
เป็นรายการที่แบบที่สุด
พี่ขอใหญ่ๆใหญ่อีก
ทั้งในโลกนี้ ในโลกหน้าและโลกถัดไป
ใหญ่ขึ้น ใหญ่มากๆเอาอีกใหญ่ใหญ่มา
ใหญ่ที่สุดในโลกดีมากที่สุดในโลกคุณผู้ชม
กเออ
พอแล้วค่ะ ทั้งคู่เลยนะกลัวมาก
อีกนิดนึงนี่ จะขาดใจแล้วนะ
ใช่คุณผู้ชมขาอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีนะคะ
เหนื่อยเนี่ย
เราไม่ได้มีการจลาจลอะไรแต่อย่างใด
อ๋อไม่ใช่นะ
นะคะ เราแค่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เชื่อเราจริง
นอกจากนี้นะคะนอกจากจะมีเรื่องราวจากทั่วทุกมุมโลกแล้วเนี่ย
อืม
ๆค่ะ
พิธีกรของเราทั้งสามคนก็ยังมีความสามารถมากในการขุดคุย
อืม
มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
มือเนี่ยจกขึ้นมาจกขึ้นมาจกขึ้นมาอย่างนี้เลย
เราไม่ใช่ปอบป่ะ
<laughs> ข้าวเหนียวเหรอข้าวเหนียวหรือสาระ
ไม่ใช่ ไปหาเรื่องราวสาระต่างๆเรื่องแปลกๆจากทั่วทุกมุมโลกไม่ใช่โลกสิโลกนะคะ
อ๋อ <laughs> โอ้อ่า
มา แข่งกันเบาๆในรายการมา battle กันในช่วงแข่งกันเล่าค่ะ
อ๋อ
นี
อื่ม
อื
แข่งกันเล่าแบบนี้เนี่ยนะคะ
ม
ก็คือพวกเราเนี่ยใครมีเรื่องที่คิดว่าเด็ดที่สุดก็จะงัดเรื่องนั้นออกมา
ครับ
แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังสามคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่มีใครยอมใครแน่นอน
ผมเด็ดสุดอยู่แล้วครับ
ถูกต้องค่ะ
เด็ดสุดเหรอคะ
ผมแปลกสุดครับผมเด็ดสุดครับ
ฟีฟ่าคะ
ก็ดูหน้าก็รู้แล้ว
ว่าแปลกจริง
ดูดูหน้าว่าแปลกสุดใช่ปะ
ว่าแปลก
เออเออเออ
เอองั้นเราขอใช้คำว่าเด็ดละกันไม่แปลกละกัน
โอเค
เออเออ
นะอะแต่ถ้าเกิดว่าพวกเราสามคนเนี่ยนะคะ จะตัดสินว่าใครจะเด็ดที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้ จะต้องเป็นคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ช่วยพวกเราตัดสินกันสักหน่อยละกันนะคะ อย่าเรียกว่าตัดสินเลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ดีกว่านะคะ กับทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม
ครับ
ค่ะ
สแลช เรื่องเล่าเขย่าจอ
อ่า
เวลาพิมพ์ทำท่าด้วยนะคะเขย่าจอ
เราเราจะพิมพ์ยังไงอ๋อเอาพิมพ์อย่างนี้
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
เอาเหรอ
อย่างนี้
อารมณ์ร่วมขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาต้องอารมณ์
เออ
อ่าหรือว่าจะแนะนำติชมรายการหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอยากจะส่งเข้ามาให้พวกเราเนี่ยได้เล่าสู่กันฟังนอกจากจะมีแข่งกันเล่าแล้วครับผมนี่ในทุกๆวันอาทิตย์ครับรายการของเราก็จะเชิญแขกรับเชิญมาในรายการเลยจะเป็นคนดังเหล่าเซเลบริ
ร่วม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ตี้เป็นพิธีกรนะครับเป็นบุคคลที่สังคมเนี่ยแบบอยากจะเจอเจออ่ะ
อืม
นี่เชิญมาในรายการของเราเพื่อมาร่วมมือกับพวกเราสามคนนะครับผมในการบอกเล่าเรื่องราวที่มันเขย่าจอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังกัน
พี่เอกคะ
จ๋า
ต้องเชิญมาอีกเหรอคะ
ทำไมอ่ะ
คือพวกเราก็ยังเซเลบไม่พอยังดังไม่พอยังแซ่บไม่พออีกเหรอคะ
เล็บขบพอดีนะ
แซบไม่แซบดูต่างหูของนางในวันนี้นะคะ
เออนี่ครับคุณผู้ชมโอ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีครก้มาแล้วก็เสริมครกตำส้มตำตำส้มตำเออเออจะอ้า
นี่นี่นี่ซูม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 มาใกล้ๆซูมมาใกล้ๆซูมมาใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวหูเผ็ดหมดโอ้
ว
โอ้ย
อุ้ย
อ๋อ
ไม่ได้ชิม
เออเออ
นี่เป็นพริกขนาดนี้อ่ะเอาเป็นว่าทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องเล่าเขย่าจอซึ่งจะมาเจอเจอกันนะครับในทุกๆวันเลยทางอมรินทร์ทีวี
ค่ะ
เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ
ใช่แล้วนะคะ
อืม
อ่ะแล้วก็แน่นอนตอนนี้
ตอนนี้ น้องพร้อมค่ะน้องบอกเลยน้องพร้อมมากน้องพร้อมตั้งแต่อนุบาลน้องพร้อมมาตั้งแต่ที่บ้านน้องพร้อมมาตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่แล้วค่ะ
คือพร้อมตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พร้อมมาก
งั้นเราต้องยอมแพ้อะเพราะเขาพร้อมขนาดเนี้ย
เราก็ต้องพร้อมด้วยจ้ะ
อ๋อเราเรา
เราอย่ายอมแพ้
เราเรา งั้นเราพร้อมค่ะพร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ในเมื่อฟีฟ่าพร้อมเดียพร้อมผมก็พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันกับเรื่องเล่าเขย่าจอ
เขย่าจอ